ดูให้ชัดราคาพุ่งรับซื้อเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าพระเศียรใหญ่แบบนี้ราคาเหรียญละ ห้าพัน บาทใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ต้องดูให้ได้ห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
นะครับเสียงหายอ่ะมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสวัสดีพี่เทนเทนครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะสวัสดีพี่มิตรสวัสดีพี่จอนครับสวัสดีพี่ตินภพครับสวัสดีพี่อังคณาครับมาลุยเลยพี่เสียงมาหรือยังเสียงมายังเสียงมาแล้วพิมพ์บอกผมหน่อยนะครับมาลุยเลยจ้าสวัสดีพี่ N D N A ฟีโลโมนนะครับสวัสดีพี่ธัญยุทธครับนะฮะมาขอคนละไลค์คนละแชร์หน่อยพี่ใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ใครที่มีเสียงมายังครับสวัสดีน้องชิงเอ๋อนะครับเสียงมาหรือยังฮะโอ้ยเสียงหายเหรอ มาหรือยังพี่ๆช่วยพิมพ์บอกน้องหน่อยเสียงมายังครับ ผมว่าเสียงมาแล้วนะมายังครับอ่าพี่มีแต่คนบอกเสียงไม่มีใครได้ยินเสียงหรือเปล่า ได้ยินเสียงไหมได้ยินบอกได้ยินไม่ได้ยินพิมพ์ไม่ได้ยินครับ มาแล้วขอบคุณสวัสดีพี่เป็ดดอนเมืองครับเรามาดูนี่ครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าสวัสดีพี่สุธีครับสวัสดีพี่ธีรพลนะฮะสวัสดีพี่สมหวังครับสิบบาทรัชกาลที่เก้าพระเศียรใหญ่ย้ำนะครับ อี พี นี้ดูแต่เหรียญสิบที่เป็นพระเศียรใหญ่เอาอย่างนี้ใครที่มีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบนี้ครับใครมีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแล้วเป็นรูปพระเศียรใหญ่แบบนี้พี่ๆจ๋ารบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย ใครมีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแล้วเป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้รบกวนพิมพ์คำว่ามีครับมอม้าสระอีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับมาเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะมีแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะมาเลยครับสิบบาทพระเศียรใหญ่ใครมีพิมพ์มีมาครับตอนนี้อ่ะพี่ๆจ๋าตอนนี้อย่างที่บอกโดนปิดกั้นเละเทะฮะโดนปิดกั้นเละเทะตอนก่อนมีคนดูทีเป็นหมื่นๆเป็นพันๆครับตอนนี้เหลือสามสี่ร้อยขอคนละแชร์นะพี่ขอคนละแชร์นะตอนนี้ครับขันนะครับช่วยน้องหน่อยคนละหนึ่งแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะฮะจะได้มีกำลังใจในการมาไลฟ์สดนะเป็นคนอื่นเลิกไปแล้วครับ เป็นคนอื่นเลิกไปแล้วฮะสามสี่พันมาเหลือสองพันมาเหลือพันหนึ่งมาเหลือสามสี่ร้อยบางวันก็เป็นแปดร้อยพันหนึ่งแล้วแต่วันจริงๆครับอ่ะพี่จ๋าใครดูอยู่ตรงนี้ขอคนละแชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมา ขอบพระคุณครับไลค์รัวๆกราบงามๆจากหัวใจฮะไลค์รัวๆกราบงามๆจากหัวใจครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับ นี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบพระเศียรใหญ่หากใครที่มีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้ครับรบกวนหยิบขึ้นมาดูใครมีพิมพ์มีแล้วกดไลค์รัวๆมาครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดไลค์รัวๆมาพี่จ๋าอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินนะฮะเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอครับส่งรูปของเก่าของท่านมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆส่งมาผมยังดูว่าผมยังไม่รับซื้อหรือยังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ครับขอน้องขออนุญาตเปิดไลน์ของพี่เนี่ยดูอย่างเดียวขออนุญาตไม่ตอบกลับไลน์มันเยอะมากฮะมันตอบไม่ทันครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆจ๋าดูนี่ครับนี่คือเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามครับเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชาอย่างที่ผมกราบเรียนไปครับแบบนี้เรายินดีรับซื้อฮะใครมีแบบนี้เรายินดีรับซื้อราคาตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้านครับ ราคาตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้านใครมีกาน้ำชาเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามถ้วยโถโอชามต่างๆเนี่ยนั่งดูไลฟ์ผมอยู่ลองมองข้างบ้านครับ มองซ้ายมองขวาดิเฮ้ยบ้านเรามันมีอย่างที่ไอ้แบงค์มันตามหาหรือเปล่าวะลองส่งมาให้มันดูสักนิดครับเผื่ออาจจะขายได้เผื่ออาจจะรับเงินล้านนะครับสวัสดีพี่ๆทั้งหกร้อยท่านครับพี่ๆดูนี่ฮะชั้นสองคืออะไรรู้ไหมครับชั้นสองคือพวกเครื่องเงินครับเป็นพวกเครื่องเงินชุดเชียนหมากเข็มขัดเงินขันเงินอะไรก็แล้วแต่ที่ทำจากเงิน เรายินดีรับซื้อครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนขอบคุณพี่สมหวังครับแชร์แล้วขอบคุณครับพี่ตินภพแชร์แล้วขอบคุณครับอ่ะดูนะฮะใครมีแบบนี้เรายินดีรับซื้อกระเป๋าแบบนี้ใบหนึ่งสี่ห้าหมื่น กระเป๋าแบบนี้เรายินดีรับซื้อใบหนึ่งสี่ถึงห้าหมื่นบาทใครที่มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านใครที่มีขันแบบนี้อยู่ที่บ้านติดต่อมาครับสองหมื่นถึงใบละหลายแสนนะ ใบละสองหมื่นบาทถึงใบละหลายแสนบาทใครที่มีแบบนี้ใครที่มีขันแบบนี้ใครที่มีเข็มขัดมีอะไรก็แล้วแต่ติดต่อเรามาครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนี่ฮะชุดเชียนหมากแบบนี้ชุดละแสนครับ ชุดเชียนหมากแบบนี้ชุดละหนึ่งแสนบาทใครมีติดต่อเรามามารับเงินสดได้เลยนะมาลุยกันเลยดีกว่าวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับมีถ่ายรายการของญี่ปุ่นนะฮะวันนี้ไปเร็วนิดนึงครับมีถ่ายรายการของช่อง เอ็น เอช เค นะครับเดี๋ยวถ้าถ่ายเสร็จตัดต่อเสร็จยังไงแต่ on on air ที่ญี่ปุ่นนะแล้วก็ on air ทั่วโลกนะครับเป็นรายการเกี่ยวกับพวก จะบอกว่าไงอ่ะทึ่งทั่วโลกอะไรประมาณนี้ครับนะมาวันนี้นะครับมาขอคนละไลค์คนละแชร์ครับเป็นกำลังใจกันครับพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะบ้านใดครับมีพระบูชาครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ฮะหรือว่าจะเป็นไซส์เล็กผมยินดีรับเช่าหมดเลยนะใครมีพระบูชานะครับติดต่อเรามามีพระบูชามีพระเครื่องพระเครื่องเป็นยังไงครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนี่เมื่อคืนก่อนก่อนที่จะขึ้นไปไลฟ์สดผมมีอันนี้ครับเพื่อนๆได้ซื้อนี่มาของพี่วินครับนี่คือพระคำหมากคำข้าวครับ นี่คือพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงอันนี้เป็นของพี่วินครับอันนี้เป็นของพี่วินท่านหนึ่งที่ได้เดินทางมาขายเพื่อนๆพี่ๆดูดินี่พี่ก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่เช่าพระแบบนี้แล้วเก็บไว้ที่บ้านเยอะแยะเยอะแยะมากมายครับเคยนำไปขายสมัยก่อนได้องค์ละหนึ่งร้อยเขาเลยไม่สนใจพี่เขาได้หยิบพระมาครับไม่เยอะฮะเพียงไม่แค่ไม่เท่าไหร่แล้วก็เหรียญหนึ่งเหรียญครับรับเงินไปหลายๆหมื่นนะ รับเงินไปหลายๆหมื่นนี่คือเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับหลังท้าวเวสสุวรรณแบบนี้รับเช่าเหรียญละเป็นหมื่นนะฮะใครมีพระเครื่องมีพระบูชาอยากจะขายติดต่อผมมาครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อโสธรครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อโสธรแปดริ้วฉะเชิงเทราใครมีแบบนี้ติดต่อเรามานะผมยินดีรับเช่านะครับถึงแม้จะเป็นพระหลักร้อยนะถึงแม้จะเป็นพระหลักร้อยผมก็รับเช่านะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูเนี่ยนี่คือล็อกเก็ตครับนี่คือล็อกเก็ต หลวงพ่อเกษมเขมโกใครที่มีพระแบบนี้ใครที่มีพระเครื่องใครที่มีพระเก่าใครที่มีพระแล้วอยากจะขายติดต่อเรามาครับเรายินดีรับเช่าจริงๆนะพระเก่าพระใหม่พระกล่องเรารับเช่าหมดเลยนะอันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมครับแบบนี้ชิ้นละเป็นหมื่นนะแบบนี้ชิ้นละเป็นหมื่นอ่ะพี่ๆดูนี่ครับนี่คือเหรียญสมเด็จโตครับนี่คือเหรียญสมเด็จโตนี่หนึ่งนี่ปีหนึ่งเจ็ดวัดใหม่บางขุนพรหมแบบนี้นะครับรับเช่าหลักพันถึงเหรียญหนึ่งหลายๆหมื่นนะ แบบนี้รับเช่าหลักพันถึงเหรียญหนึ่งหลายๆหมื่นใครมีพระเครื่องใครมีพระกล่องมีแล้วอยากจะขายเอาเพื่อนๆพี่พี่จ๋าติดต่อ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอเรามาครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งรูปของท่านมาประเมินราคานี่แบบนี้มีราคาเพื่อนๆพี่พี่จ๋าดูนะครับพระเก่าพระใหม่พระกล่องเรารับหมดเลยนะอ่ะแต่เพื่อนๆพี่ๆดูนี่ฮะพระกุครับนี่ผมมีพระกุไหมเพื่อนๆดูเพื่อนๆจ๋า พี่ๆจ๋านี่คือพระกุเนื้อดินครับนี่คือพระกุเนื้อดินกรุต่างๆใครที่มีพระกุแบบนี้บางองค์อายุเป็นร้อยปีครับแต่เด็กรุ่นใหม่บอกเลยตอนนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่นิยมสะสมแล้วนะครับเด็กรุ่นใหม่ไม่นิยมสะสมแล้วครับอย่างเช่นพระคู่นี้ฮะอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนี่นี่คือพระคงครับนี่คือพระคงลำพูนเพื่อนๆพี่ๆจ๋าใครที่มีพระเครื่อง มีพระเก่ามีพระกุแบบนี้องค์หนึ่งหลายๆหมื่นถึงองค์เป็นแสนนะครับสวยๆมีหน้ามีตาองค์หนึ่งหลายๆหมื่นถึงองค์หนึ่งหลายๆแสนนะครับใครมีพระกุนะไม่ว่าจะเป็นพระเก่าหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่เรายินดีรับซื้อครับนี่นี่นี่อันนี้หลวงพ่อผาด อันนี้หลวงพ่อผาดแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับใครมีพระเก่าใครมีพระใหม่ติดต่อเรามานะติดต่อเรามาเรายินดีรับเช่าแล้วจ่ายด้วยเงินสดแน่นอนนะครับพระมีราคามากกว่าที่ทุกคนคิดบางองค์เป็นหมื่นบางองค์เป็นแสนบางองค์เป็นล้านครับใครที่มีพระเครื่อง ใครที่มีพระบูชาฟังน้องเลยนะมีพระเครื่องมีพระบูชาแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดฮะ ของแบบนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีเพื่อนๆพี่ๆจ๋านำพระเครื่องของท่านครับเดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยฮะสาขาศรีย่านนี่อ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนี่ก่อนนี่คือเหรียญเหรียญหกร้อยบาทพระราชินีครับใครที่มีเหรียญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอยู่ที่บ้านแบบนี้เรายินดีรับซื้อครับใครมีเหรียญเงินแบบนี้เรายินดีรับซื้อนะแบบนี้เหรียญลึงสองสามหมื่นนะ สวยๆเหรียญละสองถึงสามหมื่นบาทใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้ครับติดต่อเรามานะย้ำนะครับมีเหรียญแบบนี้ติดต่อมาหรือว่าเหรียญแบบนี้ครับนี่คือเหรียญทองคำครับ นี่คือเหรียญทองคำพระราชพิธีโอ้ยไม่มีใครกดไลค์ให้น้องเลยนี่คือเหรียญทองคำพระราชพิธีกาญจนาภิเษกอย่างที่ผมบอกพี่ๆครับใครที่มีเหรียญทองคำใครที่มีพระทองคำแบบนี้ผมรับเช่าให้ราคาดีมากกว่าร้านทองย้ำนะครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองให้ราคาดีมากกว่าโรงรับจำนำแน่นอน มีเหรียญทองคำมีพระทองคำมีพระเลี่ยมทองครับเพื่อนๆพี่ๆจ๋าดูฮะใครที่มีเหรียญทองคำมีพระทองคำมีพระเลี่ยมทองแบบนี้นึกถึงเราครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับยินดีรับเช่าพระเนี่ยให้ราคาดีแน่นอนตีราคาพระนะครับตีราคาพระบางทีสูงกว่าทองหลายๆสิบเท่านะบางทีราคาพระสูงกว่าราคาทองหลายๆสิบเท่ามีพี่ๆหลายๆท่านครับได้รับพระเครื่องจากพ่อคุณพ่อคุณแม่มาหรือได้รับมรดกมาแต่ไม่รู้จะนำพระไปขายที่ไหนขายทั้งทองไปเลยขายทั้งทองเอาไปจำนำลงรับจำนำครับเป็นที่น่าเสียดายฮะพระบางองค์มีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเลยพระบางองค์มีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านใครที่มีพระเครื่องอยู่ที่บ้าน ใครที่มีพระเลี่ยมทองอยู่บ้านแล้วอยากจะขายฟังให้ดีนะครับติดต่อเรามาเรายินดีรับซื้อครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนี้ฮะนี่คือพระสมเด็จครับแบบนี้องค์เป็นหมื่นนะนี่คือพระสมเด็จปกโพ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีย้ำนะครับปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีใครที่มีพระเครื่อง ใครที่มีพระบูชาไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่อยากจะเปลี่ยนเป็นเงินฮะอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอครับส่งรูปพระเครื่องของท่านมาประเมินราคาได้เลยฮะมาประเมินราคาได้เลยแล้วรับเงินสดเหมือนกับท่านเดินทางมาเอง รับเงินสดเหมือนกับท่านเดินทางมาเองเลยครับส่งไปรษณีย์มาได้ไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดมีพระเครื่องแบบนี้ติดต่อเรามาครับมีพระเครื่องแบบนี้คุณติดต่อเรามาเรายินดีรับซื้อแล้วจ่ายด้วยเงินสดพี่จ๋าตอนนี้มีมิจฉาชีพเข้ามาอีกแล้วดูนะครับพวกมิตรลิงก์ต่างๆพวกปล่อยเงินกู้พวกนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะพวกนี้คือพวกนรกนะครับพวกมารสังคมนะพวกปล่อยเงินกู้นะครับพี่จ๋าใครที่ไปกู้เงินเนี่ยนรกชัดๆอ่ะพี่ฟังน้องให้ดีนะตอนนี้มีมิจฉาชีพครับตอนนี้มีมิจฉาชีพที่เข้ามาเนี่ยมาโพสอะไรเนี่ยพวกลิงก์เงินกู้พวกอะไรพวกเนี้ยในตอนนี้ที่คลิปไลฟ์สดผมมีทุกวันครับอย่าไปกดนะระมัดระวังตัวกันนิดนึงครับอย่าไปกดนะอย่าไปกู้เงินพวกนี้นะครับเดือดร้อนจำเป็นลองมองดูของเก่าฮะลองมองดูของเก่าที่บ้านของท่านอาจจะเปลี่ยนเป็นเงินสด อาจจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดแล้วนำมาหมุนใช้ได้นำมาหมุนในธุรกิจหรือว่านำมาหมุนใช้จ่ายค่าเทอมจ่ายในชีวิตประจำวันได้ของเก่ามีค่าและช่วยท่านได้ครับมาพี่จ๋า FC ทั้งหลาย FC ทั้งหลายขอคนละหนึ่งแชร์ห้าร้อยเจ็ดสิบท่านครับณขณะนี้น้องขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม สัญญากับน้องก่อน สัญญากับผมก่อนไม่ว่าจะดูทาง Facebook ดูทาง YouTube ครับขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นจะได้ไหมครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะไลค์รัวๆคนละหนึ่งแชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาเดี๋ยวรายชื่อคนแชร์ผมจะไปดูนะครับรายชื่อคนแชร์ผมไปดูอยู่ทุกวันนะพี่จ๋ากราบงามๆจากใจครับมาเรามาดูนี่ครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับ นี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าพี่จ๋าใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนหยิบขึ้นมาดูครับหากของทุกท่านเป็นแบบนี้ฮะเงินกู้มาจากไหนผิดงานเปล่าพี่พวกนี้มิจฉาชีพ พวกนี้มิจฉาชีพครับพี่ ดี เอ็น เอ ฮะพวกนี้เป็นมิจฉาชีพครับมีโจรมาแฝงในไลน์ใช่ฮะพี่จ๋าไลค์รัวๆแล้วแชร์ไปครับไลค์รัวๆแล้วแชร์ไปครับมานี่คือเหรียญสิบบาทครับสวัสดีพี่แม่ดาวนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบพระเศียรใหญ่วันนี้ไปเร็วนะสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบพระเศียรใหญ่อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญสิบบาทยุคสุดท้ายของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าออกใช้มากมายหลากหลายพศดูให้ดีนะครับด้านหลัง จะเป็นรูปวัดดูนะครับด้านหลังจะเป็นรูปวัดอรุณแบบนี้พอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับอ่ะทุกท่านดูนะจะมีคำว่าภูมิพลนะครับดูนะภูมิพลอดุลยเดชพระเศียรใหญ่พระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็กต่างกันไงอ่ะเพื่อนๆพี่ดูก่อนอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนมีหลายท่านไม่เข้าใจครับอ่ะเพื่อนๆพี่ดูนะขวามือคือพระเศียรเล็ก ซ้ายมือคือพระเศียรใหญ่ อี พี นี้ เรามาดูพระเศียรใหญ่กัน อี พี นี้ย้ำนะครับเรามาดูพระเศียรใหญ่ขอบคุณพี่นิพนธ์แชร์แล้วขอบคุณครับพี่นายสุนทรแชร์แล้วพี่จิมมี่แชร์แล้วพี่ธนาพรแชร์แล้วครับพี่บ้านสวนแชร์แล้วพี่ปวีนาแชร์แล้วพี่พี่ฟุกแชร์แล้วพี่จอนแชร์แล้วครับ พี่อรพินแชร์แล้วพี่รักเฮียแชร์แล้วพี่ราตรีแชร์แล้วพี่สถาพรแชร์แล้วครับ แล้วก็พี่ๆอีกหลายหลายท่านแชร์แล้วพี่สุวรรณพี่ๆ FC ของผมหลายๆท่านแชร์แล้วจริงๆครับกราบงามๆจากใจฮะช่วยกันหน่อยเถิดช่วยกันทำมาหากินน้องจะได้มีกำลังใจครับมาเรามาดูครับ ใครที่มีเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแล้วเป็นแบบนี้นะดูให้ดีนะครับแล้วเป็นพระเศียรใหญ่หยิบเหรียญของท่านขึ้นมาดูครับหากของทุกท่านเป็นแบบตามนี้เอามาขายผมได้มาเรามาดูครับมาเรามาดูแล้วเรามาสังเกตกัน เรามาดูแล้วเรามาสังเกตพร้อมๆกันพี่จ๋าแชร์หรือยัง แชร์หรือยังครับแชร์หรือยังครับแชร์หรือยังครับ โอ้โหยังไม่มีใครแชร์มาเรามาดูครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับรัชกาลที่เก้าพระเศียรใหญ่ใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้หยิบขึ้นมาดูนะครับแล้วสังเกตนะค่อยๆลุ้นไปพร้อมๆกันนะค่อยๆลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับ ค่อยๆลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเฮ้ยแบบไหนมันถึงขายได้อันละห้าพันนะใหม่ๆสวยๆเอามาเลยมารับเงินนะครับอันละ ห้าพัน บาทเดี๋ยวขอเอานี้ใส่ถุงก่อนอันละ ห้าพัน บาทนะครับราคาต่อหนึ่งเหรียญนะจ๊ะนี่คือราคาต่อหนึ่งเหรียญใครมีติดต่อเรามาฮะใครมีแบบนี้ติดต่อเรามาเรายินดีรับซื้อนะครับอ่ะเรามาดูครับ ไลค์รัวๆพี่อย่าอยู่ว่างช่วยกันทำมาหากินเจ็ดร้อยกว่าท่านครับ คนละไลค์คนละแชร์ด่วนๆพี่ คนที่ช่างสังเกตเท่านั้นถึงจะเจอเหรียญสิบแบบนี้ ฟังให้ดีนะครับคนที่ช่างสังเกตเท่านั้นจะพบเจอเหรียญสิบแบบนี้ขอบพระคุณคุณเรนูครับขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ มาครับมาครับอ่ะค่อยๆดูนะค่อยๆดูไปพร้อมๆกันศึกษาสะสมไปพร้อมๆกันนี่ที่นี่คือ community ที่นี่คือบ้าน ของทุกท่านครับที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเหรียญสะสมแล้วก็ของสะสมครับดูครับนี่คือด้านหน้าฮะอ่ะดูครับมีใครเห็นความแตกต่างยังครับนี่คือด้านหน้าครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญสิบเหรียญนี้อ้าวใครเห็นความแตกต่างแล้วพิมพ์บอกผมหน่อย ใครเห็นความแตกต่างของด้านหน้าของเหรียญสิบเหรียญนี้พี่ๆพิมพ์บอกผมหน่อยครับ พิมพ์บอกผมหน่อยฮะนี่คือด้านหน้าครับเดี๋ยวเราไปดูไปเรื่อยๆนะนี่คือด้านหน้าแชร์ยังอ่ะแชร์ยังแชร์หรือยังครับใครเห็นความแตกต่างพิมพ์บอกผมหน่อย ใครเห็นความแตกต่างเฉพาะด้านหน้าพี่พิมพ์บอกน้องหน่อย สิบบาทแลกห้าพันนะ สิบบาทแลกห้าพันครับใครเห็นความแตกต่างด้านหน้าครับ แชร์ลงกลุ่มเรียบร้อยขอบคุณครับพี่สมหวังขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับกลับงามๆจากใจเลยนะพี่นะครับกลับงามๆจากใจครับมาดูครับ นี่คือด้านหน้าฮะนี่คือด้านหน้ามาเรามาดูด้านหลังกันนะเรามาดูด้านหลังกันเฮ้ยมันต้องดูยังไงวะเราดูไปแล้วนะครับด้านหน้านะครับหยอดตู้เติมเงินไปแล้ว มา เรามาดูด้านหลังกันครับคนละแชร์พี่ไลค์รัวๆก่อนไลค์รัวๆเป็นกำลังใจกันครับไม่มีใครมาทำแบบนี้ให้กับพวกเราทุกคนไม่มีใครมาเป็นครูมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับแบบนี้ให้กับพวกเราทุกคนผมเปิดคอร์สออนไลน์นี้มาหลายปีแล้วมา สองถึงสาม ปีแล้วครับใครที่ดูอยู่นะขณะนี้อ่ะพิมพ์มา พิมพ์มาพิมพ์มาครับพิมพ์มาครับอ่ะดูนะฮะดูนะครับค่อยๆดูทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับค่อยๆดูนะครับ สิบบาทแลก ห้าพัน บาท พี่จ๋าไลค์ยังแชร์ยังแชร์หรือยัง แชร์หรือยังครับแชร์หรือยังครับขอบคุณพี่มิตรครับ แชร์หรือยัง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  แชร์หรือยังครับสวัสดีทุกท่านครับเห็นหรือยังฮะมีใครเห็นความผิดปกติของเหรียญสิบเหรียญนี้ยังครับเห็นหรือยังครับเห็นหรือยังครับเห็นหรือยังครับ อ่ะเพื่อนเพื่อนพี่ๆดูตามนี้ เพื่อนเพื่อนพี่ๆดูตามนี้ครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลเก้าแบบพระเศียรใหญ่อ่ะเพื่อนเพื่อนพี่ดูด้านหลังนะเพื่อนเพื่อนพี่ดูครับลักษณะของไส้สีเหลืองมันกินเข้ามาในไส้สีขาวเพื่อนเพื่อนพี่ๆเห็นไหมเบียดพอสอจนหายไปเลยแบบนี้ครับใครที่พบเจอเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้ฟังให้ดีนะผมยินดี ผมยินดีรับซื้อนะครับอ่ะเพื่อนเพื่อนพี่ๆดูนะไส้สีขาวมันกินมาแบบนี้ดูนะครับสีขาวกินมาแบบนี้ถ้าเป็นปกติจะเป็นแบบนี้ครับถ้าไม่ปกติจะเป็นแบบนี้ใครที่พบเจอเหรียญแบบนี้ครับสภาพใหม่ๆฮะอันละห้าพันครับ สภาพใหม่ๆใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ขนมาขายเราได้อันละ ห้าพัน บาทดูให้ดีครับดูให้ดีสังเกตได้ดีไส้สีเหลืองมันเลื่อนเข้าไปกินอยู่ในไส้สีขาวแบบนี้ นะครับย้ำนะไส้สีเหลืองกินเลื่อนกินเข้าไปอยู่ในไส้สีขาวแบบนี้เรายินดีรับซื้อแล้วจ่ายด้วยเงินสดนะฮะแบบนี้ไม่ใหม่อันละ ห้าพัน ครับต้องการอีกเป็นร้อยเหรียญครับใหม่ๆอันละ ห้าพัน บาทต้องการอีกเป็นร้อยเหรียญใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ติดต่อเรามาเรายินดีรับซื้อแล้วจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอนครับเพื่อนๆจ๋าพี่ๆจ๋าวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับวันนี้ไปเร็วนิดนึงมีถ่ายรายการช่องญี่ปุ่นนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับรายการพวกทึ่งทั่วโลกอะไรประมาณนี้มาถ่ายสกู๊ปนะครับก็ใครที่ชอบติดตามรายการญี่ปุ่นฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเทปเสร็จตัดเสร็จเดี๋ยวจะ นำมาลงให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับนะฮะมาพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับฝากกด subscribe นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะฮะเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปของท่านเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆพี่ๆส่งมายังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยครับกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ฮะขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์ที่พี่ๆส่งมาหาผมเนี่ยมันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับอย่าลืมนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณจะไม่ขึ้นใจครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านเรามีหลากหลายสาขาแต่ไปสาขานี้เจอผมแน่นอนแล้วรับเงินสดแน่นอนครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทั้งเก้าร้อยกว่าท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับพี่จ๋าคนละไลค์คนละแชร์รัวๆเป็นกำลังใจกันครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
หากคุณ หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า เก้าสองสองสอง ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ